นี้ในราคา หกพัน บาท และมีผู้ให้ราคาถึง หนึ่งหมื่น บาท โดยผู้ประมูลได้คือนายสมบูรณ์บุรณกูล ส่วนน้ำหอมจากนางงามฝรั่งเศสนั้น นายประยุทธ์มหากิจสิริให้ราคาสูงถึง สองแสน บาท รายได้จากการประมูลของที่ระลึกครั้งนี้จะมอบให้แก่มูลนิธิปราบปรามยาเสพติด เพื่อกิจการของมูลนิธิเพื่อเป็นกุศลต่อไป ในขณะที่สถานการณ์การเมืองกำลังคุกรุ่น การเสนอข่าวสารเรื่องราวของเหล่านางงาม เพื่อให้ท่านผู้ชมได้พบกับภาพสวยๆงามๆ คงจะช่วยให้หลายๆท่านคลายเครียดได้มากขึ้น กิจกรรมต่างๆของเหล่านางงามในช่วงก่อนการประกวดนางงามจักรวาลยังมีอีกมากมาย ซึ่งเราจะติดตามนำเสนอแก่ท่านผู้ชมต่อไป พรชาติสาครมณีรัตน์ถ่ายภาพ อรชาแต่งตั้งโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
ทีนี้มาดูงานมหกรรมนกเขาชวาเสียงนะครับ ซึ่งชิงชนะเลิศกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่เจ็ดที่จังหวัดยะลานะครับ จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับ เน้นเฟ้นนกที่ยอดเยี่ยม ท่องเที่ยว